ครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับแบ้งบ้านไร่อีกเช่นเคย วันนี้ครับจะพามาดูข้าวโพด อ่า ข้าวโพดหลังนานะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ตอนนี้ได้ ร้อยสิบห้า วันแล้วครับ ก็นี่แหละครับ วันที่เรารอคอยมาถึงแล้ว ก็วันนี้ก็นัดรถเกี่ยวแล้ว อีกประมาณสองวัน อีกสอง อีกประมาณสองวันก็จะมาแล้วครับ เนี่ยครับ พามาดูครับว่าที่เก็บเกี่ยวมันประมาณไหน อันนี้คือ เดี๋ยวให้ดูเป็นมุมกว้าง อันนี้คือ ร้อยสิบห้า วันครับ ดูใบนี้ยังเขียวอยู่เลยนะ แต่ว่าก็ได้เวลาแล้วแหละ ไม่งั้นเดี๋ยวพายุจะมาครับ วันนี้มันวันที่ อ่า วันนี้วันที่ห้า วันที่ห้าเมษายนครับ เดี๋ยววันที่เจ็ดที่แปดนี้ เดี๋ยวพายุลงครับ ไม่ได้แล้ว รอไม่ได้แล้ว แต่ผมว่ามันก็โอเคแล้วแหละ ก็น่าจะเต็มที่แล้วแหละ น่าจะกำลังดี ทั้งน้ำหนักความชื้น อะไรต่างๆ หลายปัจจัย ก็นี่แหละครับ พามาชมครับ ว่าที่เราทำกันมา ใครที่ติดตามก็จะรู้ครับว่าผมถ่ายตั้งแต่เริ่มต้นว่ายังไงทำยังไงอะไรอย่างนี้ เนี่ยครับ เรามาดูกันครับ ผลสรุปที่ทำมาทั้งหมด มันจะเป็นยังไงครับ เนี่ย ผลสรุปที่เราทำมาทั้งหมด มันจะได้ผลไหม มันจะ work ไหม หรือจะยังไง นี่นะครับ เนี่ย ส่วนอันนี้เป็นปลาเล็กครับ อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดข้าวเหนียวนี่ นี่ครับ โดนพายุไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ดูต้นครับ เอียง ต้นเอียงเลยนะเนี่ย เนี่ย ดูต้นเอียงหมดเลยนะ เดี๋ยวต้องดูครับว่า ว่าจะยังไงเนี่ยปลาเนี่ย ว่าจะได้ผลยังไงหรือเปล่า เพราะว่า เนี่ยครับ มันก็ เนี่ย เป็นฝักแล้ว เป็นฝักอยู่ ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว ตอนแรกมันล้มหมดเลยนะ ล้มแล้วทีนี้ข้าวเหนียว มันดีดขึ้นเองครับ มันล้ม ล้มนอนกับพื้นก็ช่างอ่ะ แต่มันจะดีดขึ้นเอง ถ้าข้าวโพดประมาณนี้ มันจะดีดขึ้นเอง เนี่ยครับ เป็นฝัก ปลาเล็ก ข้าวเหนียว จะประมาณนี้ครับ เนี่ย ปลาใหญ่เรา อ่ะ เดี๋ยวพามาดูต่อ เนี่ยครับ ก็ค่อนข้างเสมอกันอยู่ครับ ค่อนข้างเสมอกันอยู่ ค่อนข้างเสมอกัน แล้วก็ฝักก็ประมาณนี้แหละ อ่าเพื่อนๆหลายคน ถามมาว่าผม งดให้น้ำตอนไหนนะ ผมงดให้น้ำในวันที่ อ่างดน้ำ วันที่หนึ่งร้อยนะ หนึ่งร้อยวันก็งดน้ำเลย นะครับทิ้งน้ำได้เลย หนึ่งร้อยวัน ข้าวโพดหลังนา ส่วนมากเขาก็จะทิ้งน้ำกันระยะประมาณนี้นะ ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้เลยที่เขา ทิ้งน้ำกัน นี่ครับ ฝัก ใหญ่ๆอยู่ครับ ฝักใหญ่อยู่ แต่ก็ สู้พันธุ์ ที่เขาใหญ่กว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวก็จะลองดูครับรอบหน้า มันคือการเรียนรู้ครับเกษตร มันคือการเรียนรู้ เราทำไปเราก็เรียนรู้ไป พัฒนาไปเรื่อยๆครับ ว่าทำยังไงมันถึงจะดีทำยังไงมันถึงจะ work นะครับ โอเคครับก็ พามาชมครับแล้วเดี๋ยววัน เก็บเกี่ยว ผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึง นะครับ อันนี้ อ่า อันนี้นอกเรื่องนิดนึงอันนี้เป็นสวน ครับ เนี่ย สวนทุเรียนเนี่ยครับ ครับข้างๆนี้เป็นนา แล้วก็ตรงนี้ฝั่งนี้ผมทำเป็นสวนทุเรียน ทุเรียนแล้วก็จะมีมะละกอมีกล้วยมี หลายอย่างครับเดี๋ยว วันหน้าผมจะมาอัปเดตให้ดูว่า ระบบสวนเป็นยังไงแล้วก็ ทำอันนี้ยังไง การการให้น้ำอะไรยังไงนะครับ นี่ครับ บรรยากาศครับตอนเช้าๆนี่เดี๋ยวนี่ เห็นไหมพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย อากาศดีครับบ้านเรา โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีว่า ผมเกี่ยวได้เท่าไหร่อะไรยังไง อ๋อที่ผมทำไปนี่ ประมาณสองไร่ครับไม่เยอะ ประมาณสองไร่เพราะผมเพิ่งเริ่ม ถ้าเกิดมัน work มันโอเค รอบหน้าผมจะขยาย ผมก็จะทำฝั่งนู้น นะครับฝั่งนู้นนะเห็นไหมอีกฝั่งหนึ่งอะ ฝั่งนู้นเลย ทำเพิ่มอีก โอเคครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน อ่าเดี๋ยวพาพาไปดูทุเรียนอีกนิดนึง อืมอากาศ นี่ สวนผม เห็นไหมอันนี้เป็นร่องน้ำครับ ร่องน้ำแล้วยังเป็นเดี๋ยวมันจะสูบน้ำใส่อีกเดี๋ยวรอน้ำเยอะกว่านี้อีกหน่อย อันนี้ต้น นี่ครับทุเรียนสูงสูงแล้วครับ สูงสองเมตรกว่าละ โอเคครับยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับเป็นกำลังใจให้ผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ